นังสีเพิ่นสี อันเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นสิสูบเพิ่นสิเคี่ยวตะหมากกับกินน้ำแดง
คันยามเพิ่นมา
เออยามเพิ่นมา
เพิ่นสิมาทุกวันหยังแม่
อันแล้วแต่เพิ่นสิอยากมาจังซี่นะ
เด้
เพิ่นเขาเจ้าสิอยากบอกเลขสิเขาเจ้าสิมา ได้ขี้ถืออยู่นะเอาหมอลำ3เที่ย4เที่ยเนาะ
โอ้ย
เอาหมอลำ3เที่ยพุ่นล่ะ
ปาดเพิ่น
ข่อยก็ได้หน้าอยู่นี่ล่ะสองทงพุ่น
บู
ได้ถามเรานะ
คือจะได้ซื้อหน้าสองทง
เออถืออยู่ได้กี่เนาะเดี๋ยวนี้
จ้างหมอลำ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เทียมแม่บ่
เตรียมผัวข่อยเนี่ย
เอา
บ่
ว้ายเพิ่นว่าเขาใกล้ข่อยดอกเพิ่นว่าข่อยดวงแข็ง
เด้
เออเพิ่นว่าใกล้ข่อย
เขายังได้เขาไม่ควร
เออนั่นเด้เออ กันหนังสือเพิ่นสี อันเพิ่นว่าเฮ็ดหยังดอกเพิ่นสิสูบเพิ่นสิเคี่ยวตะหมากกับกินน้ำแดง
คันยามเพิ่นมา
เออยามเพิ่นมา
เพิ่นสิมาทุกวันหยังแม่
อันแล้วแต่เพิ่นสิอยากมาจังซี่นะ
เด้
เออบ่แม่นมานั่นดิแล้วแต่เขาเจ้าสิอยากมาจังซี่นะเพิ่นเขาเจ้าสิอยากบอกเลขสิเขาเจ้าสิมา
จ้า
ไปจังซี่ละ
อ๋อ
งวดเพิ่งหันเพิ่นมาพ่อแม่งวดที่ผ่านมา
งวดอัน
วันที่หนึ่งมาหัน
เอางวดวันที่หนึ่งเต้
ครับเพิ่นมาบ่
อัน มาอยู่ <laughs> ได้ขี้ถืออยู่นะเอาหมอลำ3เที่ย4เที่ยเนาะ
บู
โอ้ย
เอาหมอลำ3เที่ยพุ่นล่ะ
ปาดเพิ่นมาแก้บนน่ะ
ข่อยก็ได้หน้าอยู่นี่ล่ะสองทงพุ่น
บู
ได้ถามเรานะ
คือจะได้ซื้อหน้าสองทง
เออถืออยู่ได้กี่เนาะ
จ้างหมอลำ
เดี๋ยวนี้มันก็ขลาก็สวยแหละคือว่าแล้วเนาะ
โอ้เสียดายมากแน่เนาะ
เฮาคือบ่รู้จัก
แต่ว่าแต่พอมันก็บอกอยู่ คันบอกอันหาหนึ่งสิมันออก50มันหนึ่งนี่
อืม
มันไปจังซั่นนะ
ครับ
มันขึ้นมันลง
มันขึ้นมันล่มคูงวดคูงวดละมันแต่มันผู้อื่นมาเอาเขาเจ้าอาจจะถือมันเอาเทละคนสองคนหนึ่งสินะ
อืม
แต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยซื้อเลขจังสินะก็มีแต่เขาเจ้าซื้อ
ครับ
เพิ่นก็ว่า
มันออกหาสี่
อยู่รถเพิ่นก็ว่าอยู่รถคันเห็นได้นี่รถคันนั้นมันเป็น1177เนาะนั่น
ไส จ้า
นี่
งวด77น่ะ
เอองวด77นั่น
โอ
มันข่อย้มาฝันอีกว่าไฟไหม้รถไปนี่มันข่อยก็บ่ลืมบอกเขาเจ้าของว่ามันเป็นจังไดบ่ข่อยอำไว้มันนี่ถ้าเขาเจ้าหนีแล้วเขาค่อยลืมมัน
อืม
มันก็บอกเลยว่ารถคันมันมีสามคันเนาะเขาเจ้าว่าจะเป็นคันใดเป็นล่ะคันใดเพิ่นว่า
จ้า
อืม
อืม
มันมีสามคันแม่นบ่
อืม
เขาเจ้าก็เลยบ่เสียบัดนี้
เพิ่นมาเทียมเล่าน่ะเล่าออกปากว่าอยู่รถ
เออ
อืม
ว่าง่ายๆว่าผู้มาเบิ่งกับผู้
เออเออหันละ
เขากับคือเขาอย่างน้าไว้
เออ
โอ้
แต่ว่าอ่านที่จริงเขาเจ้าสิไปนอกไปหน้าสิไปไสมาไสไปเว้าหงสิผักสมผักษา มันนี้มันเขาเจ้าพอดียุ่งปะแต่ว่าเขาเจ้าบ่กินอีหยังดอก เขาเจ้าบ่กินของข้าวของหยังเขาเจ้าเอา
ครับ
คันถือเรียกก็สิเขาเจ้าเอาน้ำแดงกับข้าวละซอง
อืม
กับกับของหวานกับข้าวปุ้นน่ะนะอัน
ครับ
จ้า
เอาข้าวละซอง กับข้าวปุ้นมีเท่านี้
ครับ
เขาเจ้าสิไปเบ้า
น้ำแดงน้ำเปล่า
น้ำเป้าสิละ
อันนี้มาไว้ถวายเพิ่นบ่เนี่ย
ข่อยของพ่ท่านเดวลงไป
มาไว้ถวาย
ว้าพอดี
พอดี
เพิ่นแมันบ่
เลย
ตัวสั่น
พาไป
เสียวลงไปเดี๋ยวนี้บ่
ไปตอนนี้ป่ะแม่
ว้าวข่อยกับเมียคือกันนะข่อยอยาก
ฮ่า
ข่อยเมียไก่คือหยังนะไก่กับว่าไก่ดอกว่าน่ะ
โอ้ ดิ
ไปหรอก
นี่ย่ำยางขึ้นมาไว้
โอ้สิไปจังม่วงจะไปค่ำๆบ่
มันอยู่มันคืออยู่ ถ้าเจ้าจกขึ้นแล้ว
ว่ามื้อแลง
ไปค่ำๆพุ่นละ
ขอนมาใหม่ก็เจ้าเดี๋ยวนี้ก็ลังคิดว่าแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ลังคิดว่าเมียน
ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวก็ลังคิดเบิ่งตัวไม่จกขอนบ่
ขึ้นมาสองขวานสองขวานใหม่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆว่ะ
ไม่ แค้นไม่แค้น
ไม่หยังตะเคียนบ่
จึงเป็นไม้ตะเคียนต้มข่อยใหญ่มันจะติดต่อกันนะ
ตะเคียนตะเคียนตะเคียน สุดก้อนก็ขึ้นมากมันได้หึมหำหึมหำนั่นนี่ก็ลังบวงสรวงอยู่นี่
ไอ้ อันข่อยเอารถโจกมาโจกสีมันเขาจะว่า มันโจกขึ้นมามันหลายอยู่ดิ มันนี่เพิ่นว่าเพิ่นประกาศโจกขึ้นมา
พอดีเข้าไปเลยนี่ละ
เพิ่นว่ามันหลายเลย เพิ่นนั่นยานหลวงมายืนทั้งข่อยจังซี่นะ
อืม
อืม
เพิ่นเลยว่าเอาตอนนี้ละระหว่างสี่ประตูรถโจกกัน
ค่ะ
งางขึ้นมาเขาได้ทั้งหลายแล้วว่าอยู่ใต้พื้นทั้งหลายเห็นดิ
อุ้ย
เขาเจ้า
อืม
อืม
อยู่เลิกๆแสดงว่าเมื่อเจ้ามาเขาถือขึ้นอีกเลย
เลยเศร้า ไปเบิ่งในกล่องใหญ่คือยัง
นี่
นั่นละ
ที่แม่ได้ซื้อหน้าสองทงเลยแม่นบ่
ก็ยังโมจักด้วยว่าเราจบขึ้นเนื้อไม่นี่มันกำลังจบขึ้นมาอีกเลย
พ่อใดอยู่
ตั้งแต่งวดใดล่ะแม่ตั้งแต่
แต่โดนไป
แต่พูดแต่ปีได้เหรอแบบ2-3
โดนไป
โอ้ว่านี่ละก็มันก็ติด
ปีเลยนะในปีที่สี่เนาะ
อืม
ว่าเพื่อนมันจะเข้ามาแล้วแทบทุกงวดเวลาผู้แปลได้แปลถือแปลถือบ่ถือถือถือไม่รู้
เมียน คันมาเอาหลายคนสิอาจสิถือได้เด้
ครับ
กันเพิ่นบอกกัน
ถือแปลบ่
อัน62สิเพิ่นมาว่า61สินะ
อืม
เฮา
เพิ่นมาบอกตรงๆนี่เองว่ะ
เฮาขึ้นแต้มลดแต้มเอา
เพิ่นอำไว้
เมียน
ขึ้นแต้มลงแต้ม
เพิ่นก็ไปจังซั่นละ
จ้า
แม่มื้อนี้จังไดคือสิได้เอาน้ำแดงแม่ฝันบ่
ว่าอันเว้าอันเพิ่นซื่อๆเว้าลูกเว้าหลานอยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอกจังซี่นะ
ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่ ครับ
อืม
ก็เลยเสียไปเขาเจ้าจังซี่นะ
อ๋อจ้า
อืม
วันนี้ท่านได้มีฝันไปแม่
บัว บอกเนี่ย
เอางวดนี้ท่านได้มีเลขมักในใจไปคุณยาย
บ่ทันมัก
บ่ท่านได้คิด
เจ้าก็ได้กับหัวแต่เลยวันที่4นี่
บ่
เนาะมื้อนี้วันที่4ตัวเนาะ
บ่ท่านต่องวดต่ออีหยังบ่
บ่ทันตัว ตั้งแต่ข่อยก็ถือกันนั่นอยู่เด้เห็น บัดนี้ตั้งแต่เพิ่นก็ย่างขึ้นมาจังซี่เฒ่าๆซะล่ะเพิ่นบ่มาเทียมตั้งแต่เพิ่นก็มาเทียมเหมือนอันคือผัวนี่ว่าแล้วเทียมผัวข่อยหั่น
อืม
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังให้นี่เพิ่นบ่เฮ็ดแต่งตนแต่งโตเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาง่ายๆ
ค่ะ
เว้าง่ายๆโลด เพิ่นซุ่มก็เจ้ามาเอาประตูก็มาเอาเลขกันก็เจ้าสิเอาเพิ่นแบบเขาเทียมง่ายๆจังซี่เว้าง่ายๆเด้บัดนี้คันผู้เจ้าสัวว่าจังซั่นจังซี่เพิ่นสิบอกผู้เจ้ารถเด้ คันสัวไป
อืม เพิ่นช่วงเพิ่นมา
ช่วงเพิ่นมาเพิ่นว่าผู้เจ้าลูกผู้เจ้าอยู่ไสผัวผู้เจ้าอยู่ไสเห็นเป็นจังซั่นจังซี่เพิ่นสิเว้าใส่หน้าจุผู้เจ้ารถเด้
อื มเตี้ย เอาเฮาสิโท่มบ่ล่ะบัดนี้ สิโท่มเพิ่นมาเทียมบ่ล่ะ
อันคันว่าท่านกินข้าวนี่สมมุติว่ายามเช้าแต่ดึกเนาะ อันเราไปเฮ็ดในเวียงในงานมาสิมุเจ้ามาโทมมึงสิยามมื้อเช้าหั่นบ่ แต่ว่ายามมื้อแลงสิเพิ่นบ่ค่อยมาดอกเพิ่นสิมายามมื้อเช้าแต่ดึก้
โอ คันยามมื้อเช้า
คันกินข้าวแล้วเพิ่นเจ้าก็บ่เทียมอีกบัดนี้
โอ
คันกิน้ข้าวอิ่มแล้วเจ้าเข้าไปบ่ได้
อืม
ครับ
เขาเจ้าบ่เทียม
จ้ะ คันยามมื้อเช้าท้องว่างๆนี่มาลุเรื่อยติ
เออท้องว่างๆนี่ยามมื้อเช้าเนี่ย
โอ้
อืม นี่สวยสิ
โอ้คุณแม่นี่บ่ธรรมดา
ไปซื้อหน้าสองธง
ถือจนได้ซื้อหน้าสองธง
ในอีหลีถามเราเนี่ย เนาะ
ได้ย้อนนี่ล่ะติ
เออได้มีงานอยู่
อืม ป้าด
โอ้ยเขาเจ้าอยู่ในบ้านเขาเจ้าก็ได้ว่านั่น
ถูกหมดบ้านได้จ้างหมอลำ
เออจ้างสามเทียถามเรานะ
สามเที่ย
อืม
อืม
จ้างสามเทีย
ขนาดอยู่ใกล้ๆกันเฮาบ่ได้ยินนำเฮา
มันนี้เขาเจ้าก็เขาเจ้าบ่อื่นเงินอื่นคำนี่เนาะซึ่งพระเจ้ามาซื้อเนาะถือถูก
ครับ
ข่อยก็บ่เรียนเลขสักได้เทียละหมื่นสองหมื่นประตูหมีเสียเทียละ40,000 50,000ไปจังซี่แหละ
จ้า
แล้วเจ้าก็บ่อื่นเงินจักเทียแต่นี่มันนี่บ่ค่อยปานได้ดอกมันนั่นตั้งแต่ก็เจ้าก็ให้ถืออยู่
ค่ะ
มันถึงคนบ่หลาย
จ้า
มันคนหลายคนหนึ่งซื้อหนึ่งคนหนึ่งซื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
อันซื้อก็ซื้อตรงๆเวลาก็ได้
อืม
มีแต่สันละมีแต่ไกลๆอย่างสันละ
จ้า
เอาซื้อย่ำเด้มันนี่เพิ่นบอกงวดก้อนๆไปอีก52ก็มาออกหาหนึ่งล่างเด้
น่ะ
อืม
เขาเจ้าก็บอกหาสองโตเดียวเขาเจะบ่บอกหลายโตดิ
จ้า
ครับ
บอกสองโตเท่านั้นคือจบ
ค่ะ
อืม
เขาเจะบอก
เท่าพ่อเราไปใส่ล่ะ
เออแล้วไปเลี้ยงควายตัว
เนี่ย
เออ
เอาบ่ใครนั่นกันเนาะ ย่ามมันเขาสิงเขาเพิ่นมาเขากันนะเพิ่นก็ได้บอกเพิ่นบ่ใครปากใครเว้า
เออ
เป็นคนบ่ค่อยเว้า
เออ
เออได้ถามเรานะ
อืม
ยามมากก็สิมาโลดอยากสูบยาแม่นบ่
อืมย่ามา มาเลย
อยากสูบยาสูบหยังเขาโลดบ่
เออคันผู้ชายมาจังสิคันผู้คำเมียงมาจังสิบ่คันผู้คำเมียงมาเราสิสูบยา
ค่ะ โอ้มันมีหลายปู่หลายองค์
เออถามเราเออมันนี่คันแม่จันสวยมากสิเราสิเคี่ยวหมาก
โอ้
อืม
ข้าเจ้าปู่กับย่าอยู่น้ำกันน่ะ
เออ
ปู่อิหยังเกาะ
ตัวคำเมียง
ผู้คำเมียง
ปู่กับเมียงย่าเด้บ่เนี่ย
เออเขาเจ้าเขาจะ
แค่กันสวย
มันนี่แม่จันสวย
แม่จันสวยย่าจันสวย
เออย่าจันสวย
โอ้ซื้อพุ่มเพิ่น
เออซื้อเขาเจ้าบอกเลยเห็นนะ
ค่ะ
มันนี่เขาจะว่าอันแต่บิดตั้งกวนเสียงกันเขาจะวางสิเอาหัวเป็ดหัวไก่เอาไอ้หยังไปถวายบ่ได้ปุ๋ยข้าวเขาจะว่า
โอ
อืม
เขาจะว่าได้เป็นทั้งสันมันคนละ
้
ครับ
อย่างนี่เขาจะว่า
เพิ่นเป็นเทพละมั้ง
เออนั่นละเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าได้เป็นทั้งสันนี่เพิ่นว่า
เนาะ อืม ค่ะ เพิ่นเป็นเทพเพิ่นเป็นเทพ
เพิ่นก็สิบอกนะ คันหมานคันโซกสิเอาตะกระปุ่นกับข้าวละซองกับน้ำแดงกับนมกูมันท้องมีแต่วีผู้ข่อยบ่จักว่ากูมันท้องอยู่หั่นดอกสองคน
โอ
วันนี้เขาเจ้ามาคือผู้เจ้านี่ละ
้ จ้ะ
นี่เคยมาคือผู้เจ้านี่เพิ่นเห็นมานี่ ทั้งผู้ข่อยบ่จักดอกเพิ่นเห็น อันผู้เจ้ารู้จักว่ามันมีกลุ่มมันท้องสองคนอยู่หั่นเด้ โอ้ยก็บ่แล้วนั่นเด้ซุมพระเจ้ามาใหม่พระเจ้าเห็นนะ
อืม
คุณแม่สิลงไปง่ายบ่แม่นี่สิถือหิวลงไปซอยนี่
บ่ข่อยเห็นอยู่ เอาไปรถเจ้าอันนี้เพิ่นพาไปที่ดอกเพิ่นรู้จักอยู่คนเที่ยวมาดู
โอ
อยาก้ให้แม่ไป
ไปขอเพิ่นแน่น่ะ
เพิ่นเมียอยู่หั่นเด้
เตี้ย
ไป
ไปขอไปบอกไปกล่าว
เออเออเมียน
ไปขอไปบอกไปกล่าวขออยู่
เนี่ย วันนี้ชุดนึงมาเขาเทียมเนาะวันนี้เอาผักสลัดมาส่งข่อยนี่มองไม่คือไม่เนาะ มีจากคนก่อนมีสี่มีสามหรือสี่
สี่
เออสี่คนอีมีปลาลือตุ๊กตาเจ้าเขาข่อยเนาะ มันเพิ่นว่าเก้าสองโตเดียวล่างเนี่ย มันนี้พูดนี่ว่าเอาน้ำผู้ข่อยมันนี่โอ้ยผู้ข่อยก็เอาแล้วข่อยได้20,000เลยปลาลือได้40,000
โอ
เออ
เพิ่นก็ว่า
้
292ล่างเด้อเนี่ยบุญบ่ต้องเอาเพิ่นก็วางสิเด้
ค่ะ
เออ
มันนี้พูดนี่ว่าเอานี่
มาถือกน้ำหมู่บ่
ถามเล่านะ ผู้ข่อยก็
แต่บรรดาถึกเลขคือหลายกว่าหมู่ที่สุดในข่อยในบ้านตะกี้
โอ
เออเมียน้ เมียนนี่นี่
ถือกหมดบ้านตอนนี้หมู่บ้านนี่
เอาพิมพ์รอเด้อจ้าพี่น้องตามต่อ
เออ
ไปเทศล้านสาม
ตามต่อ
เออ
พุ่นแล้วก็ได้ฮอดล้านสาม
เดี๋ยวสิเที่ยวออกมา
โอ้ยถือกเป็นล้าน
เออเมียน มันนี่คันผู้เจ้าอยากกันเพิ่นเสียเพิ่นมาสิมาเที่ยมมันมา
ใจไห้หน้าตาตัวงัวกล้วยหมู่นั่นแม่นเบิดแล้ว
จ้า
มันนี่เพิ่นมายามมื้อเช้าละอันยามมื้อเช้ามันนี่ท้องว่างๆนะ
ประวิตรเลี้ยนก็จนจบได้เขาอีแอวอ่อนว่าโลใจแย่วแล้ว
คันกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นมามาดิ คันเรากินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นสิบ่เข้าไกลเลยเพิ่นว่า เพราะว่าคนกินข้าวเนาะเพิ่นบ่เข้าคันท้องว่างๆเพิ่นสิเข้าเลย
อืม
เข้าแบบง่ายๆนี่เว้าไปนี่
อืม
เอาแล้วเฮาประมาโทมสิเฮ็ดจังใดบัดนี้คันเทื่อแม่คันเทื่อเพิ่นเข้าฉุกเฉินแม่ก็ต้องถามเลขเพิ่นก่อนบ่ซั่นหรือจังใด
เออเนาะ โอ้ยบัวแหละถามบ่ได้แหละคัน
บ่ได้ถาม
บ่
บ่ได้เคี่ยวหมากเออเพิ่นสิบอกเลยว่าตัวนั้นตัวนี้
โอ้
โอ้เฮาสุกเฉินเฮาสิเตรียมของไว้ท่าน
โอ้แม่ แม่จดแม่ต้องเตรียมไว้ตลอดนะซั่น
เออ
เฮาสิเตรียมหมาก
ฮะ
แม่เตรียมไว้ถ้าไว้บ่ซั่น
คู่ไว้
อันหมากผู้โอ้ย
ยาม
อันไม่ตู้ขี่รถมาเปลี่ยนเลยสิ อันพอตู้มีมาจังซี่แล้วแต่อีนางแดงมันเตรียมมาพร้อมนี่น้ำแดงก็มาพร้อมหมากผู้ก็มาพร้อม
อ๋อ
เออเพิ่นมาเขาสิอยากเคี่ยวหมากคันบ่เคี่ยวหมากก็สิเพิ่นก็บ่บอกคน
อืม
เออเพิ่นบอกแบบง่ายๆสินะ
เฮ็ดจังใดล่ะ
จ้า
เขาก็ตาหมากมาพร้อมตัว
เออละ
<laughs> น้ำแดงพร้อมติดรถไว้พร้อม
เออน้ำแดงมาพร้อมขวดนึง
พาเรามาเนาะ
เออเพิ่นมายากดอกเออเพิ่นกินน้อยๆดอกนิดเดียวละ
ค่ะ
น้ำแดงก็ได้
กับหมากผู้เตรียมไว้
เออถ้าเตรียมไว้นี่
ขึ้นแล้วที่สองขอนละที่
เออขึ้นสองขวานย้ายไง
ไปเบิ้งบ้านนี่
ไปบาทนี้เฮา
ไปเบิ่งดูผู้เจ้า
ไปเบิ้ง